ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha หลังได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างหนักจากการแข่งขัน World Super Sport ที่ประเทศอังกฤษ และพลาดการลงสนามไปถึง สี่ สนาม แปด race ในที่สุดไอเดีย กฤตภัทร เขื่อนคำ นักบิดดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจาก Yamaha Thailand Racing Team ก็ได้โอกาสกลับคืนสู่แทร็กระดับโลกอีกครั้งในช่วงท้ายฤดูกาล นักบิด Yamaha จากประเทศไทยนำรถแข่ง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก หมายเลข สามสิบเก้า ลงสู่สนามอีกครั้งในช่วง สาม สนามสุดท้าย ซึ่งปิดท้ายการแข่งขันปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามเคเรส ประเทศสเปน ไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจาก comeback กลับมานะครับ ก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวเข้าหาคู่แข่ง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ทันคู่แข่งต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับปีแรกของผมนะครับในรายการ World Superbike ในรุ่น World Super Sport หกร้อยสี่นะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้ลงทำการแข่งขันในรุ่นนี้ แล้วก็ผมได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับจากนักแข่งระดับโลก แล้วก็ในรายการระดับโลก แล้วก็กับทีมช่างระดับโลกครับ ในปีนี้ก็พยายามเก็บเกี่ยวรายละเอียดกับคู่แข่งครับ แล้วก็พยายาม improve ตัวเองขึ้นไปเรื่อย ๆ ครับ ยังไงก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ